สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ผมนะครับวันนี้ครับผมมาทำอะไรครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับคู่มือนะครับในการใช้นะครับร้าน Houk & Bank นั่นเองครับเพราะมีลูกค้านะครับหลายคนทัก inbox มาเยอะมากว่าเฮ้ยติดต่อยากบ้างนะผมเข้าหานะครับมาไม่ถูกบ้างนะผมและร้านอยู่ตรงไหนบ้างมีกี่สาขา วันนี้ผมมาแจ้งให้ฟังเลยนะครับก็คือร้าน Houk & Bank เนี่ยครับมี 2 สาขาตอนนี้นะครับผม สาขานะครับ MBK หรือมาบุญครองนี่ครับชั้น4นะครับแล้วก็สาขารามคำแหงนะครับผมหรือสาขาลาดพร้าวเนี่ยเป็นสาขาเดียวกันนะ เป็นซอยทะลุเข้าหากันนะผมบางคนงงนะ แล้วมาสาขารามคำแหงเนี่ยมายังไงนะผมก็คือสามารถจะเปิด Google นะผมนะมีหมุดเลย search Houk & Bank ครับสาขารามหรือสาขาลาดพร้าวได้เลยนะครับเราก็วิ่งตามหมุดมาเลย จอดรถใกล้ๆครับผมมีจอดทั้งเซเว่นได้นะครับแล้วก็จอดที่นะครับอพาร์ตเมนต์ทองเจริญได้นะครับชั่วโมงละ20 บาทสำหรับสาขานะครับผมรามคำแหงนั่นเอง แล้วก็อีกสาขาหนึงก็คือสาขา MBK นะครับอยู่ชั้น 4 นะครับผมอยู่ในโซนมือถือนั่นแหละ ห้อง 4B01 นั่นเองครับผมนะครับหาง่ายหาไม่ยากครับผมนะนั่นคือการ walk in เข้าไป แต่ว่า ช่องทางการติดต่อผ่านออนไลน์ล่ะยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นมีหลายช่องทางเหลือเกินนะครับลูกค้าหลายคนงงนิดนึง ก็คือนะครับ Houk & Bank เนี่ยนะครับจะมีช่องทางการติดต่อทั้งหมด 3 ช่องทางนี่ครับก็คือ Facebook Houk & Bank เนี่ยเป็นเพจหลักเลย อันเนี้ยเกี่ยวกับการนะผมนะครับสอบถามการซ่อมนะครับหรือว่าสอบถามเทคนิคต่างๆ หรือเรื่องงานทั่วไปติดตามงานอะไรเงี้ยผ่านนะ Facebook Houk & Bank ครับและนะครับ Line @Houk & Bank นะครับก็คืองานทั่วไปนั่นเองครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่หวกเปิดขึ้นมาใหม่เลย เพื่อนะครับการนะครับประสานงานที่รวดเร็วก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนนั่นเองครับก็เป็น at sign นะผมใน Line นะครับ at sign นะครับ Apple M1 นะครับหรือจะลงนะเป็นตัวหนังสือไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในแคปชั่นจะลงให้ด้วย นั่นคือการติดต่อทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับผมเพราะฉะนั้นการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็มารวมอยู่ที่ at sign Apple M1 แล้วนะครับผมจะรวดเร็วทั้งหมดทั้ง 3 ช่องทางครับสำหรับตอนนี้นะทันหมดแล้ว แล้วก็การโทรศัพท์นะในกรณีที่ต้องการด่วนเลยนะครับมีทั้งหมดครับ5เบอร์เลยครับผมจะลงให้เรียบร้อยนะเบอร์แรกก็คือเบอร์หวกนั่นเอง เบอร์หวกเนี่ยนะครับร้องเรียนเรื่องต่างๆนะหรือว่าอยากจะตามงานนะครับหรือถามเทคนิคต่างๆ ในการนะครับใช้เครื่องมือApple นะครับหรือว่า iPhone iPad MacBook ต่างๆ เลยถามหวกได้หมดเลยนะครับถ้าหวกไม่ได้รับสายนะผมเดี๋ยวหวกว่างเดี๋ยวโทรกลับนะ ถ้าโทรไหวบางทีหวกนะติดงานค่อนข้างเยอะไลฟ์สดบ้างถ่ายวิดีโอบ้าง แต่ว่าอีกนะครับ4ช่องทางก็คือนะครับแอดมินประสานงานก็ถามได้เหมือนกันเลยนะผมทั้ง 2 เบอร์เดี๋ยวลงมาให้ด้วย แล้วก็เบอร์คุณหลุยนะครับเกี่ยวกับราคาต่างๆ ซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนะผมเบอร์โทรหาเบอร์คุณหลุยได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเบอร์คุณเอ็มประจำอยู่สาขา MBK นั่นเองครับผมนะครับก็รวมงาน Android ทั้งหมดไปที่คุณเอ็มเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรที่นั่นค่อนข้างครบ ราคาค่อนข้าง real time นะจะได้ราคาที่นะครับเป๊ะหน่อยนะครับผมแล้วก็ติดตามงานเกี่ยวกับสาขา MBK ทั้งหมดโทรหาคุณเอ็มเลยฮะ แล้วก็สุดท้ายนะผมเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับการส่งเครื่องซ่อมนั่นเองครับผมส่งทำคน เกี่ยวกับการส่งเครื่องซ่อมนั่นเองครับส่วนใหญ่แล้วคนก็ถามเข้ามาว่ารอที่อยู่นะครับผมก็เลยจะใส่ไว้ในแคปชั่นเลยนะครับผมสามารถส่งมาได้เลยแต่ว่าผมขอนิดนึงก็คือขอให้เขียนอาการเสียที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ที่ติดต่อกลับได้ครับผมนะครับนะอันนี้สำคัญมากๆเพราะมีหลายคนส่งมาลืมใส่เบอร์โทรมาโทรกลับไปติดต่อไม่ได้ของก็จะค้างอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะทุกวันนี้มีของที่ส่งมาจากทั่วทุกสารทิศนะผมใน จังหวัดนะกรุงเทพและปริมณฑลและนะต่างจังหวัดส่งมาเยอะมากผมขอเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะและการเสียนั่นเองครับผมก็สามารถส่งมาได้เลยส่วนโปรโมชั่นนะผมที่นะครับในกรุงเทพที่ส่งในแมนเข้ามา เกี่ยวกับการซ่อมอย่างเดียวนะผมนะหวกจะ support นะผมถ้าถึง 1,500 บาทหวกช่วย 150 บาท ถ้าถึง 3,000 บาทนะผมช่วย 300 บาทอันนี้คือเกี่ยวกับการซ่อมทุกชนิดไม่รวมถึงการซื้อนะผมนะทุกชนิดไม่รวมนะผมอ่ะ ก็ทุกคนคงนะครับได้นะครับวิธีการติดต่อกับหวกไปแล้วนะผมยังไงก็เข้ามาทางช่องทางที่ถูกต้องหวกจะพัฒนาให้ตอบกลับให้เร็วที่สุดนะครับรับสายให้ได้ทุกสายแล้วก็โทรกลับในสายที่ miss call แล้วกันนะผมยังไงหวกแบงค์มาถึงวันนี้ผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่หวกมีทีมงานถึง40กว่าชีวิตแล้วเนี่ยนะครับคอยให้บริการทุกคนแล้วก็งานซ่อมต่างๆก็พัฒนาฝีมือแล้วก็รวมถึงราคาที่ปัจจุบันที่สุดนะครับผมแล้วก็การรับประกันดูแลหลังการขายที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะยังไงก็ขอบคุณอีกทีนึงถ้าชอบนะผมก็ฝากติดตามหน่อยครับผมนะช่องทางต่างๆก็คือ YouTube Facebook นะผม TikTok แล้วก็ IG หวกนะครับผมพยายามผลิตคอนเทนต์นะเพื่อช่วยให้ทุกคนครับผมได้มีความรู้มากขึ้นนะใช้งานมือถือ MacBook iPhone iPad iPod นะต่างๆได้ดีขึ้นนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ